กราบสวัสดีพี่แฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านนะครับมาพบผมครับธนะศักดิ์มวยเด็ดครับประจำวันอังคารที่ 10 ธันวาคมวันนี้มีรายการมวยค่อนข้างเยอะครับหลายช่องหลายการเลยให้เลือกดูเลือกชม ผมก็มีมวยรักมวยชอบครับยิวฝากพี่ๆแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านเช่นเคยครับและผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดครับที่ยังไม่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับหรือว่ายังไม่มีมวยหูครับไปที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับหรือว่าเพจ Facebook หรือ YouTube ครับไปที่ด้านล่างได้เลยครับผมปักหมุดไว้ให้แล้วครับมาเป็นครอบครัวเดียวกัน วันนี้ไปดูมวยรักมวยชอบผมครับไปดูที่คู่หนึ่งนะครับโรเล็กวอมัญญาไวพบกับศิลาชัยสอทอแมนเมืองระยองครับคู่นี้ส่วนตัวเองชอบไปทางฝ่ายน้ำเงินครับผมว่ากระดูกกระเดี่ยวการผ่านมวยดูดีกว่าครับไปที่ศิลาชัย และคู่ที่2ครับฉลามเงิน ศิษย์ฉลามขาวครับพบกับทางด้านบรรลือเล็กครับอสนิทพันธ์คู่นี้โหผมมองว่าห่างกันเยอะครับดูไปที่ฉลามเงินได้เลยครับแต่อาจจะแพงหน่อยครับ และคู่ที่3ครับยอดบัวงามลักกี้บันเทิงพบกับสิงห์เพชรเดชสิงห์ใต้ครับคู่นี้เป็นคู่มวยต่างศึกต่างสายครับแต่ส่วนตัวเองชอบไปที่เจ้าบ้านครับอย่างนั้นยอดบัวงามลักกี้บันเทิงครับชกเวทีชินเวทีกว่าสม่ำเสมอครับ และคู่เอกนำรายการครับฟุกน้อยเกียรติฟ้าลิขิตพบกับนั่นดามพลันชัยครับคู่นี้โอ้โหก็เป็นดานต่างสายครับและมีการชิงแชมป์กันด้วยครับ คู่นี้ส่วนตัวครับยังมองไปที่ดามพลันชัยครับผมมองว่าบรรยากาศต่างๆครับถึงแม้ฟุกน้อยฟอร์มหลังจะดีก็ตามครับแต่ว่าไม่น่าจะดีวันนี้ครับยังชอบไปที่ดามพลันชัยครับวันนี้ฝากไว้4คู่ครับเป็นนานศิลาชัยครับเป็นนานฉลามเงินเป็นนานยอดบัวงามแล้วก็เป็นนานดามพลันชัยวันนี้ฝากพิวทำด้วยนะครับ สวัสดีครับ